Two, three, four. I don't wanna go to school tomorrow. I can study thinking about you. And you know I always do.
วันแรกของไปมาเล พวกเราก็ได้ไปที่มหาลัย USM พวกเราได้เห็นผู้คนหลายเชื้อชาติในมหาลัย ได้เห็นบรรยากาศในมหาลัย และมีพี่ๆพาพวกเราไปถ่ายรูป หลังจากที่ไปมหาลัย USM คุณครูก็ได้พาพวกเราไปปีนังฮิล ปีนังฮิลเป็นสถานที่ถ่ายรูปที่สวยมาก และมีรถไฟเพื่อขึ้นบนภูเขา บนภูเขามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก และยังสามารถเห็นเมืองในปีนังรอบๆได้ พอตกเย็นคุณครูได้พาพวกเราไปชมสตรีทอาร์ต แถวๆสตรีทอาร์ตขึ้นชื่อว่ามีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ เช่น จีน อินเดีย บริติช ที่สตรีทอาร์ตมีมุมถ่ายรูปที่สวยไม่แพ้ปีนังฮิลเลยครับ และมีของกินของใช้ต่างๆ ที่สามารถซื้อไปฝากคนที่บ้านได้
I should just tell you to leave, 'cause I know exactly.
และพวกเราก็มาถึงในวันที่ 2 คุณครูได้พาไปเล่นน้ำที่ Escape ปีนัง มีเครื่องเล่นน้ำที่ทุกคนต้องได้เล่นคือสไลเดอร์ 1,111 เมตร ที่ได้รับรางวัล Guinness World Record และมันไม่ได้มีเครื่องเล่นน้ำอย่างเดียว ยังมีเครื่องเล่นที่ไม่เปียก เช่นกระเช้า ขึ้นสลิง หลังจากที่ไปเล่นน้ำ คุณครูให้เราไปชมมัสยิดลอยน้ำ แต่ได้ชมแป๊บเดียวเพราะอากาศมันร้อนมาก ขับไปไม่ถึง 10 นาที พวกเราก็ได้ไปห้างที่ใหญ่ที่สุดในปีนัง ตึกสูง 43 ชั้น หรือสูง 155 เมตร ในห้างนี้มีของกินของใช้มากมายให้เลือก ในวันที่ 3 หรือวันสุดท้าย คุณครูพาไปถ่ายรูปรวมริมทะเล หลังจากนั้นก็ได้ไปช้อปปิ้งที่ร้านไมดีน หลังจากที่ช้อปปิ้งที่ร้านไมดีน ด้านนอกร้านเราจะเห็นตึกที่สูงที่สุดในปีนัง ชื่อว่าคอมตา สูง 231 เมตร และยังเป็นตึกที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชั้นล่างของตึกจะมีเดอะท็อป เดอะท็อปเป็นที่เล่นเครื่องเล่นต่างๆ อย่างอควาเรียม บ้านผีสิง และมีอีกหลาย ๆ อย่าง ยังมีเด็กไปทัศนศึกษาเยอะมาก ๆ พวกเราได้ขึ้นชั้นบนสุดของตึก มีกระจกที่ให้ยืนเล่น และยังสามารถเห็นเมืองรอบ ๆ ในปีนัง 360 องศา ผมจะมาบอกความรู้สึกในวันที่เราไปมาเลและในระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ถึงคุณครูและเพื่อนๆทุกคน ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านและไกด์ทุกคน ไกด์พี่อนัทเป็นคนนำทางให้พวกเรา ทุกคนพูดถึงไกด์พี่อนัท ไกด์พี่อนัทเป็นไกด์ที่พูดคุยได้อย่างสบายใจ ถ้าทริปนี้ขาดพี่เข้าไปอาจไม่สนุกแบบนี้ และขอบคุณไกด์พี่ฟาริสที่แนะนำสถานที่และได้บอกคำภาษาของมาเล พี่เขาพูดไทยเก่งมาก ขอบคุณมากๆ ที่พาพวกเราไปเที่ยวขอบคุณครับ และถึงเพื่อนๆทุกคนและคุณครูทุกท่านนะครับ ขออนุญาตให้คำไม่สุภาพนะครับ กูมีเรื่องจะบอกพวกมึงอย่างหนึ่งทุกคนในห้องว่า กูขอบคุณพวกมึงทุกคนนะที่ให้ลอกงาน แล้วก็คอยสอนตอนที่ไม่เข้าใจ ชุดนี้คือทริปสุดท้ายที่ได้มาด้วยกันแบบนี้ แล้วก็เทอมสุดท้ายที่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ กูไม่รู้หรอกว่าพวกมึงจะไปเรียนที่ไหนกัน แต่กูขอให้พวกมึงได้เรียนตามที่ต้องการนะ อีกอย่างกูก็ขอขอบคุณเพื่อนในห้องที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ ขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาที่เลี้ยงเด็กซนๆอย่างพวกผมมา3 ปี และขอบคุณคุณครู SMA ที่ดูแลพวกผมครับ พวกผมจะรักและไม่ลืมคุณครูดีๆหล่อๆสวยๆแบบนี้ครับ สุดท้ายนี้กูมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพวกมึง แต่มันพูดยากมากคำนี้ แต่วันนี้มีโอกาสได้พูดแล้ว เพื่อจะบอกทุกคนว่ากูรักพวกมึงนะ
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่เธอยังมีคนเข้าใจ